โอเคผมวันนี้นะครับขอสวัสดีทุกคนด้วยครับนะวันนี้นะก็มาอยู่กับผมช่องโฮมซิกกันอีกนะผมนะแล้ววันนี้นะเราก็มาอยู่กันในเกม Naruto Ultimate Ninja Storm กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเล่น Naruto ครับผมนะเป็น Naruto ชุดนอนครับผมนะมันแบบ มันค่อนข้างเฟี้ยวนะวันนี้ก็เลยจะมาเล่นนะครับผมนะ แล้วก็วันนี้นะก็จะมาบอกวิธีการต่อยด้วยครับผมแล้วว่ามันต่อยยังไงนะเมื่อวานนี้ผมลองไปค้น ดูมาแล้วนะว่ามันต่อยยังไงครับผมนะ การต่อยครับผมนะต้องใช้ไอ้นี่นะ กดท่าจักระ2ทีครับผมนะแล้วกดรูปดาวกระจายนะ กดปุ่มดาวกระจายนะมันจะทำการต่อยครับผมนะแต่ว่ามันจะ คล้ายคลึงกับการใช้ท่าไม้ตายครับผมนะคือ ต้องมีจักระที่เลยขีดนะผมนะถึงจะใช้ท่าต่อยได้ผมนะถ้าจักระต่ำกว่าขีดก็จะใช้ท่าต่อยไม่ได้ผมนะก็คืออย่างแรกครับผมนะต้องมีจักระที่เลยขีดนะผมนะแล้วก็กดปุ่มจักระ2ทีแล้วก็กดปุ่มดาวกระจายผมนะมันจะเป็นการต่อยผมนะแต่ว่า มันดูง่ายใช่ไหมครับนะแต่ว่าวิธีการใช้เนี่ยมันยากมากครับผมนะ คือการกดเนี่ยมันง่ายแต่ว่าการที่จะหาจังหวะใช้ท่าต่อยเนี่ยมันยากครับผมนะผมไปลองมาแล้วนะ โอเคแต่ว่าผมก็ มีวิธีตายตัวอยู่ครับผมนะคือมันไม่เต็ม 100% นะผมนะประมาณ 80-90% นะถึงจะต่อยโดนผมนะ โอเคผมนะผมมีวิธียังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ อย่างแรกเลยก็มาที่ Battle Mode นะแล้วก็ เลือกเป็น Naruto ชุดนี้ผมนะชุดนอนนะวันนี้จะมาเล่น skin นี้นะแล้วก็จะมาบอกวิธีการต่อยด้วยผมนะ โอเคครับมา ก็จะเล่นเป็น5ตาเหมือนเดิมนะ มาครับมา ก็จะเล่น5ตาเหมือนคลิปที่แล้วนะ โอเค มาครับแรนดอมศัตรู วูเทมาริมันจะยากเกินไปหรอวะใช้ได้หรอวะ ไม่รู้ครับลองดู มาตรงนี้ก็แรนดอมเหมือนเดิมครับผม โอ้ด่านนี้สวย มาครับผม เนี่ยจังหวะการใช้ก็จะเป็นแบบ เข้าไปใกล้ๆ กดกระสองที แล้วก็อุ๊ย เกือบได้เกือบได้เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้แล้ว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ขอไปลดเลือดที่มาริก่อน คือมันต้องไวจริงๆนะมันแบบถ้าแบบกดช้าแม้แต่นิดเดียวอะพลาดแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ต่อยนะ มาครับผมเอาใหม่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  นี่ได้แล้วได้แล้วนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึง ทำอย่างนี้แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะผมจะอธิบายทันเปล่าไม่รู้ โอเคชาร์จจักระให้เลยรอดก่อนนะ แป๊บนึงเดี๋ยวการในนี้ก่อน แล้วก็พุ่งเข้าไป กดตะกร้า2ที โอ้โห แป๊บนึง ลวนลวนลวน พุ่งเข้าไปกดตะกร้า2ทีกดดาวกระจายกดบล็อกรอ โอ้โหมันไม่ยอมบล็อกให้นะถ้าบล็อกอะมันจะเป็นการแปลงร่างเป็นไม้ใช่ไหมแล้วเราก็จะอยู่ข้างหลังพอดีเราก็จะต่อยได้นะ แต่เมื่อกี้มันบล็อกช้าไปหน่อยนึง มันต้องให้ศัตรูต่อยผมเว้ยผมถึงจะแปลงร่างเป็นไม้ได้พอแปลงร่างเป็นไม้เนี่ยเราก็จะอยู่เราก็จะไปอ้อมอยู่ข้างหลังเขาไง เราก็จะต่อยได้นะ แต่นี้เขาแบบไม่ยอมต่อยอ่ะ โอ้โหมันแปลงร่างเป็นไม้ช้าเกิน โอ้โหโอ้โห ไม่ไหวนะเจมิลี่นะ โอเค ท้าต่อยเอาไว้กับคนอื่นแล้วกันเดี๋ยวแพ้ตอนนี้ โอ้ยโอเค เอาท้าต่อยไว้ตาอื่นก่อนนะเดี๋ยวตานี้เดี๋ยวยับ <laughs> คือมันทำได้นะมันทำได้แต่ว่ามันต้องแบบมีจังหวะของมันไงเพราะว่ามันเร็วมากเลยนะ อ้าวไม่ตายด้วย โอเค คือถ้าต่อยอ่ะมันต้องเราอ่ะต้องโดนฝั่งตรงข้ามต่อยมาด้วยนะเราถึงจะแปลงร่างเป็นไม้ได้นะ เออมันต้องให้ศัตรูอ่ะให้ความร่วมมือเราด้วยนะ โอเคครับผมไปอีก4คน โอเคนะมาเหมือนเดิมครับ NARUTO ชุดนอน เมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนท่าไปนะ ผมจะเอาอันนี้ไป กระสุนวงจักรไปนะเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมไว้ไง เลยเอาท่านั้นไปแทน ไอ้ท่าดาวกระจายอะไรนั่นน่ะ มาผมซุ่มเหมือนเดิม ชิกามารุ ได้อยู่ได้อยู่ ชิกามารุได้อยู่ มาครับผม แรนดอมเหมือนเดิม โอ้ย ด่านน้ำตก ด่านหุบเขาสิ้นสุดด้วย มาครับผมนะ ผมตั้งใจทำละ อุ้ย โอ้โห เหมือนมันรู้อะ เหมือนมันรู้ผมทำอะไรอะ โอ้โห ไม่มาต่อยวะ ต้องให้ชิกะมันรู้เข้าไปต่อยเลยนะ เนี่ยมันไม่ยอมต่อยอะ แต่บางทีนะ มันก็แล้วแต่จังหวะแหละ ถ้าจังหวะไหนมันต่อยได้ก็ต่อยนะ แต่ว่าศัตรูอะมันไม่ได้ยืนนิ่งๆให้เราต่อยไง โอเค มารีวิวท่าลาเซนกันกันก่อนนะ โอ้โห โอ้โห ไม่โดนด้วย นี่แหละที่เกียจมันชอบเรียกเพื่อนมา ลาเซนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอา ไม่เอาดอกไม้ ผมไม่ได้ซื้อครับผม ผมไม่ได้สั่งซื้อ เนี่ย ถ้ามันไม่ยอมต่อยผมว่ะ เนี่ย ไอ้เนอเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ถ้ามันต่อยเรานะ เราก็จะอ้อมไปอยู่ข้างหลัง อ้อมไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ต่อยได้ ผมฝึกอยู่พักนึงอะ <laughs> พอจะได้นะ พอเราจับจังหวะได้ มาผมทำให้ดูอีกทีนึง เฮ้ย มีเอายันระเบิด โอ้โห ไม่เข้ามาต่อยวะ โอเค เดี๋ยวผมจะสโลว์ภาพมาให้ดูชัดๆนะ อุ้ย โอ้โห ไม่เอา อย่าปามีดมา มันขัดจังหวะ เนี่ย โอ้โห นี่เกือบนะที่กามารุ เกือบ โอเค ถ้ามันยืนนิ่งๆอย่างเงี้ย มันต่อยได้ไง แป๊บนึงนะ อุ้ย อุ้ย ชิกามารุมันเข้าชาร์จแล้ว เข้าชาร์จ แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้โห ไม่เข้ามาต่อยวะชิกามารุ แล้วขยันเรียกเพื่อนมา เริ่มหมั่นไส้ละ เริ่มหมั่นเคี้ยวละ ตานี้ไปก่อนแล้วกันนะชิกามารุ เรียบร้อย Here we go กอดชาร์จ go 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 มันทำได้จริงเหรอวะท่าเนี้ย <laughs> แต่ว่านะ นั่นแหละ มันก็เป็นการ์ตูน <laughs> เป็นการ์ตูนเป็นเกมแล้วทำได้ไง นะเห็นไหมมันไอท่ากดอะท่ากดใช้อะมันไม่ยากแต่วิธีการใช้อะไรเงี้ยแบบเข้าไปประชิดตัวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่แบบค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าทำฝึกไปเรื่อยๆอะมันได้นะมันทำได้ผมนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงไง โอเค ก็ เลือกไปเลยครับ <laughs> ลาเซนกันโอเค แล้วก็แรนดอม โอ้ยซากุระเหรอ ไม่เอาอะผมไม่ชอบคนที่มันซ้ำตัวที่มันอยู่แบบ ไอเนี่ยในทีมผมอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยชอบนะ ชอบอะไรที่มันแตกต่าง โจจิก็ได้ มาครับผมคู่ที่3อะนะ แรนดอม โอเคด้านนี้ มันยากจริงๆเลยจะทำแต่ละอย่างเนี่ยนะ มาครับผม เหมือนเดิม เอาไปใกล้ๆโอเค มันแล้วแต่จังหวะไงแล้วแต่จังหวะด้วยแหละถ้ามันยืนให้เราต่อยอ่ะเราก็ต่อยได้นะ อุ้ย อุ้ยอะไรแป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้เกิดการแฮงโอเวอร์เล็กน้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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  โอ้โหแต่โจจี้อ่ะโจจี้มันยืนให้ผมต่อยไง เลยไม่ได้โชว์ท่ายากนะ มาเอาใหม่ โอ้โห แป๊บนึงนะ แป๊บนึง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  โอ้โหขยันเรียกพวกมา ต่อยไม่โดน เนี่ย เราต้องอยู่ข้างหลังนะ แต่บางทีทำไมมัน ไม่ยอมแปลงเป็นไม้ผมไม่รู้นะ โอ้อันนี้เขาไม่ต่อยส่วนนะเขาหลบ เหมือนจะรู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้น นี่โอ้โหเกือบได้แล้วแต่ว่า เขาหนีไปก่อน โอ้โห มันยากเย็นอย่างวะ โจจิ มานี่มา โอเค เอาไปกินก่อนนะเม็ดหนึ่ง <laughs> เอาไปกินก่อนนะเม็ดหนึ่ง โอ้ยไม่โดนเกือบ ไม่เอาพวก ไม่เอาพวกครับ โอ้โห ทำไมชอบเรียกพวกเหรอวะฮะไม่เข้าใจ นารูโตะไม่เข้าใจ อืม อืม อืมโอเคเอาไปก่อนนะพวกเอาไปก่อนนะพวก โอ้โหโจจี้ <laughs> โจจี้มันยืนให้ผมต่อยรอบที่3อุ้ยโอ้โหมันหลบได้ไงวะ โอเค เคล มาครับผมไปกันต่อ ซากุระแยะ คันคูโร่เหรอจะไหวหรือเปล่าวะลองดู มันเป็นตัวใช้หุ่นเชิดไงไม่รู้ว่าจะเข้าถึงตัวเปล่านะ มาครับผม อุ้ยได้นะแต่ว่า อุ้ยเมื่อกี้เห็นปะผมง้างหมัดละ ผมง้างหมัดแล้วไง เกลียดแบบหุ่นเชิดเนี่ย มันทำแบบให้เราลังเลอะว่าอันไหนมันคนอันไหนอันหุ่นเชิด โอ้โห นารูโตะไม่แปลงเป็นไม้ไม่ได้แล้วอย่างนี้เดี๋ยวแพ้เอา โอ้โหการได้เฉย เออเอาไปก่อน อุ้ยอุ้ย โอ้โหติดหุ่นเชิด โอ้โห มาครับเอาคนก่อน เออเอาคนก่อน โอ้โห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 อะไรวะ ล่วงแล้ว อุ้ย เรียบร้อยเลยตายเหรอวะ โอ้โหเกือบรับกลับมาได้ครับ แต่ถ้าอีกทีหนึ่งน่าจะหายแล้ว อุ้ย โอ้โห หุ่นมันกันไว้อะ โอ้ย ช่างมันนี่เลย โอเค โอเค เรียบร้อยไป ไม่ได้โชว์เลย คือจังหวะมันได้นะแต่ว่ามันต่อยไม่เข้าไงเมื่อกี้ผมง้างหมัดแล้วแต่มันต่อยไม่เข้าเลยเขากันได้นะ โอเคผมมา อาจารย์คาคาชิ สวย แรนดอมครับ อ๋อด่านเดิม โอ้โหนารูโตะแปลงร่างเป็นไม้ช้าไป โอ้โหเรียกหมาอีก อุ้ย เอาไปก่อน1 เม็ดอาจารย์ อาจารย์ไกล อุ้ย ไม่ได้มองจักกะ จากการตามกอขีดใช้ท่าไม่ได้นี่ว่า เกือบสยองกึ่มแล้วไง อุ้ย โดนคาด โอ้ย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  เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับผม อ้าวได้เลย สวย อุ้ยนี่ไงโอ้โหจะได้อยู่แล้ว โอ้โหไหลเลย ไหลลงมา ลาเส้นกัน โอ้โห ลอยขึ้นฟ้าผมต่อยไม่ได้ โอเค ท่าตื่นของถ้าอันนี้ของนารูโตะจะเป็นการหลับ แล้วไงต่อวะ หลับแล้วไงวะ โหจานบล็อกเก่ง โอ้โห ขยันเรียกเพื่อนมา โอเค ได้เลย ได้ต่อย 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 โอเค แปลงร่างใหม่ แล้วไงต่อ โอเค ไม่หลับละ อุ้ยอุ้ย โอเค เอาไปก่อนอาจารย์
行くってばよ。もらった。オッケー。まだまだ。おーら、渦巻きナルトに包丁ラスト。これが俺たち第7班の力だ。
โอเคครับผมนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับนะสำหรับการเล่นนารูโตะในชุดนอนนะผมนะ แล้วก็วิธีการใช้ท่าต่อยครับผมนะซึ่งไอวิธีท่ากดอ่ะมันไม่ยากนะ แต่ว่ามันจะยากตรงที่ต้องแบบยังไงหาจังหวะ ในการต่อยนะมันจะไปยากตรงนั้นนะก็ท่านี้นะต้องใช้เวลาฝึกนิดหน่อยผมนะเดี๋ยวก็ได้ผมนะ ผมนี้ก็แบบ ค่อนข้างที่จะ พอทำได้นะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้คล่องขนาดนั้นผมนะ ยังมีการเออเลออยู่ผมนะยังแบบยังกดปุ่มพลาดอะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามันพอทำได้ผมนะ แต่ว่ามันไม่ 100% นะ ก็จะประมาณนี้ผมนะ โอเคผมนะสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะซึ่งคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนผมนะ สวัสดีครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ